โอเควันนี้เรามาอยู่กับ Stand Up Thailand อีกแล้วนะครับ เราก็มาเล่นเกม Brian กันใหม่กันนะ เริ่มเกมเลย พวกนี้ คงรู้กันดีอะ ปรับขนาดจอฮะพวกนี้ ตั้งชื่อ ก็เขียน stand อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนี่
คุณช่วยจับกล่องชีสเค้กทีได้ไหม ไม่เอาหรอก มันจะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมา ฉันแพ้ชีสเค้ก ผมขอมากกว่านี้ นี่คุณกำลังมองหาผู้ชายที่ต่างไปโดยสิ้นเชิงใช่ไหมเมอร์เซเดส แน่นอน ผมมีข่าวจะบอกผมชอบตัวผมโอเค
ได้หรอได้เยอะไปวะ เยอะไปไหม
ฉันไม่ได้ฉัน
เยอะไปวะ
ฉันทำงานส่วนคุณ
ลบยังไงลบ
แต่ว่าทำงานนั่นเรียกว่าปรารภ
ช่างแม่งเลย ช่างแม่งเลยกันนะช่องหนึ่งนี่แหละ ผมก็เพิ่งมาหัดแคสเกมครั้งแรกนะ ไม่มีอะไรมาก ก็เกมตัวนี้ยังเป็นตัวเวอร์ชัน demo อยู่เนี่ยยังไม่เป็นตัวเต็มอะ ในเรื่องอารมณ์ง่ายๆฮะ จะช่วยเจ้าหญิง งั้นมาเริ่มเล่นกันเลยนะ กันมาตัด โอเคมาต่อไหนฮะ โอเคผม ก็จะไม่อ่านนะฮะเพื่อรวดเร็วของที่ผมอะ เพราะผมอ่านมาบ่อยเยอะแล้วขี้เกียจอ่านมากอะ โอเค ชิปเพื่อเดินช้าๆโอเค ผมก็รีบ จะเร่งเลยอะจะเร่งโอ้ยเชี่ย เชี่ย <laughs> ตายครั้งแรกอะ เฮ้ยไม่เอา เอาละเอาใหม่ครับเมื่อกี้เฟลครับเมื่อกี้เฟล น่า ได้อยู่ได้อยู่ ผมก็เกลียดอ่ะนะ เดี๋ยว เฮ้ยเอาจัง กูลืมเหี้ย เอาใหม่เฮ้ย เชี่ย ไอท่อนไม้เวน เอาละ กดอะไรนักหนาวะเนี่ย ไปแล้วเด้อ ก็จะไม่ยุ่งพวกนี้ของในบ้านนะ เปิดเมนูนะ เมาส์ก็ไม่เกี่ยวนะ เราก็ใส่ของเรียบร้อยนะ checkpoint เอาละผมจะรีบเร่งฮะ โอ้ยเดิน ผมรู้ว่าต้องไปทำยังไง เจอ อุ้ยเชี่ยเอาแล้ว เอาแล้วเอ้ยไม่ชิบหายแล้วกดผิดครับ ไม่นะ <laughs> เวนครับ เย้กดผิด เวน ต้องหลบหนีสิโอ้กรรม เอามาอีกครั้ง ผมรู้แล้ว มาแล้ว เฮนรี่คุงอาละวาด หลบหนี ทีนี้ไอ้กล่องข้างบนอย่าไปสนใจมันนะหลอกควายฮะดักควายฮะ แล้วก็แล้ว โดนอีกแล้วเยลลี่คุงอาละวาดหลบหนี ไอ้ยา เอาอีกแล้วเยลลี่คุงอาละวาด หลบหนี นี่กล่องข้างบนนี่ กด จริงแน่สิฮะ ติ้งตอง อันนี้ไม่มีบอเบ้ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะ ไอ้ตรงนี้จะหลุมมันดักควายนะ ไป ไม่ได้แดกกูหรอกครับ เล่นด้วยความรวดเร็วนะ ไอ้นี่ไม่ต้องสนใจมันนะ ฮะ อ๋ออะไรอะ อะไรเนี่ย โอ้ยินทุกคนอารวาส โจมตี สิ่งของระเบิด มองเทงมองเทง ตายไป กันหมดอะ ได้ XP มาโคตรจะเยอะครับ8 XP โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ คุ้มคุ้ม คุ้มกดระเบิดที่เสียไปอะ ผู้หญิงคนนี้ก็อย่ายุ่งครับอย่าเชื่ออย่าเชื่อ เอ้ยทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เข้าไปนี่มันจะ <laughs> หลงป่าตายห่านะ ไอ้นี่อย่าไปยุ่งกันนะ ผมจำได้หน้าห่าไม่ดี ในกล่องนี้ไม่มีอะไร โอ้ เดี๋ยวกลับมา สัตว์กูไม่ เฮ้ยเดี๋ยวจิ๊บจิ๊บ มาได้1,000 บาทนะ เฮ้ยดาบไม่เอา นี่ กิ่งไม้ไม่เอา พั่ว เอาอันเดียวพอ จดหมายรักเอามา ยาพวกนี้ไม่ต้องมายุ่งมันนะ เอาแค่นี้พอ ที่เราก็ สิ่งของ ขั้ว เอ้า fuck <laughs> ครั้งที่สี่ชิบหายอ่ะ โอ้ ควายเองอะ เวนเนี่ย เฮ้ย เรารู้นานนานนาน เอ้ยเดี๋ยว ต้องเอาไว้นั่นก่อน ได้เงินแล้ว ลง เฮ้ยติดอะไร เอาจะ อยากรู้ว่าถ้าเราซื้อดาบไปเลยมันจะเป็นยังไงแค่นั้นแหละ เสสลาตันเฮ้อสู่ความว่าอันคอนโทรลเฮ้อ ไม่ได้ดีกูหรอก <laughs> ไม่ได้แอมกูหรอกครับ ไวอันบอกเลย ถ้าสมมติกูไปเลย
เมื่อคืนนายว่านายร่วมมีการประกวดกันในช่วงเวลาสั้นๆ ฉันเชื่อว่าเกิดการกระทำไม่เหมาะสมระหว่าง ครูกับศิษย์ขึ้น ฉัน คะนองโต แถม เตือนฉันทำเหตุการณ์ในอดีต ของฉันกับโรงเรียนจอดรถ ซึ่ง แต่เอาเถอะ หวังว่าคุณคงให้อภัย เรื่องทั้งหมด แล้ว ถ้าเรื่องซุบซิบนี้แพร่กระจายไป
อ้าย
แต่ไม่ใช่แค่น้ำขายหน้าแต่
ยอมตายก็ได้วะ ลดให้กู1 บาททุย นี่ กูนี่ยืนขึ้นเลยฮะ ลดให้กูหนึ่งไหวอย่าลดเลยครับทีหลังอะ โอเควิ่งขึ้นข้างบน แล้วก็ลงข้างล่าง เดี๋ยว แงะ โอเคแล้วก็ ซื้อไอ้กันดั้มไม่ต้องซื้อทำเหี้ยอะไร โอเคก็ทีนี้แล้วก็ เอาเงินไปจ่ายตาลุงนั่น เดี๋ยว กดสิ่งของ ทั่วใช้สิน่า ลูกเตะสลาตัน วูบสู่ความว่าเอ้ยเกิดโฟร์อีกรอบหนึ่งแล้ว เราก็ตามไปตามของเรานะ ให้ ออกไปไปแดกเหล้าเลยไปลุงไปเลย checkpoint แล้ว
นี่คือตัวแค้นส่วนตัวคนเก่งในตลาด เด็กหน่อย
เฮ้ยอะไร
ในตอนนี้มีแผน
หนีถ้าเราไปสู้เราก็เชี่ย โอ้โหแสบตาตาย กูเพิ่งเคยเห็นคน ตายอย่างนี้อนาถชิบหาย
สถานชีวิต คุณจะ
โอ้โห ถ้าผมพูดคำหยาบไปก็ขอโทษด้วยนะฮะ ติดปากครับโทษทีครับ เฮ้ยชิบหายแล้ว กดผิดอีกแล้วค่ะ โอ้ no เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูวะเดี๋ยวดูเวอร์ไหมฮะเดี๋ยวดูวะ แล้วก็ตายหานะ เพื่ออะไรกูก็ไม่รู้นะ และการนี้มันเอาอย่าใครก็ผม ขอโทษด้วยกันนะฮะ ติดปากจริงๆครับ เขา หลบหนีปุ๊บ เดินระวังนะตรงนี้อันตรายฮะเขตอันตรายฮะ ร่มชูชีพฮะทีนี้เราก็วิ่งกลับไป ที่มีดาบฮะ อันตรายในพวกนี้เนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ เราขึ้นไปนะ ดาบยาวๆนะ อย่าลืมติดตั้งลูกชูชีพด้วยล่ะ โอเคเราได้ใส่ร่มชูชีพแล้วแล้ว โอ้ตบมือครับตบมือ โอเคเราได้ใส่ดาบยาวๆนะ มาดูหน่อยโอ้ใส่แล้ว ไม่ค่อยไว้ใจเลยครับ มา ต่อสู้ ข้างขาวคุงเงือ อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง มา มองเทง level up เป็นเลเวล5โอเค แล้วก็ ไป checkpoint จำได้เนี่ย สับรางอันนี้ ปุ๊บมานี้ อ๋อไม่ใช่ โดดได้ครับมันโดดได้ งององออุ้ยลืมเชียดลืมวิน ฝั่งนี้ก่อนใช่ ใช่ ซ้าย โดด ฟู นี่ทางนี้ วิ่วิ่ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า กล่องนี้อย่าไปเปิดมันแล้ว เออ ลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้วไงผมขี้ลืม เฮ้ยทางนี้ก่อน เวน เอ้า กำ10 ครั้งแล้วตา10 ครั้งแล้ว หัวร้อนนะหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนแล้วมา เฮ้ยนี่
ที่รักบอกหรือเปล่าว่าผมมี ส่วนลดด้วย โอ้โห นักข่าวซื้อเลยหรือเปล่า จริงๆสองสั่งเป็นถุงหมดเลยกล่องทั้งหมด91 เมตร 50
โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห11 ครั้งแล้วเดินไกลด้วยโอ้โห เว้ย โมเมนต์ผมไม่ดีอะโทษทีอะ ไหวพริบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สุดยอดเลย โชคดี รู้เวลาบอก
ลืมครับลืม เฮ้ย เฮ้ย เวน แค่ demo ก็ปวดหัวแล้วครับ แล้วตัวเต็มมันจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้แสงสว่างเออ รอดตาย ปิ้งปอง จบ โอ้ย demo เคลียร์แล้ว เล่นมากี่นาทีครับดูกันดีกว่า 24 นาที เอาเว้ย ก็ใช้ได้อยู่อะ งั้นผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ละ สวัสดีครับ